สวัสดีครับเพื่อนๆ พ่อน้องอิมวันนี้อยู่นาข้าวหอมมะลินะครับเพื่อนๆ นี่ครับ หญ้าเต็มนาเลยครับ วันนี้จะมาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ครับ ตอนนี้ยาก็ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะฮะ พร้อมที่จะฉีดพ่นแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆ นะฮะ พระเอกของเราวันนี้ครับ โดรน ครับ เดี๋ยวนี้ชาวนาสบายเลยครับผม นะครับ นั่งดูนะครับ โดรนฉีดพ่นยาในนาข้าวนะครับเพื่อนๆ นะฮะ สบายแล้วก็ปลอดภัยนะครับเพื่อนๆ นะฮะ ไปแล้วนะครับผม ก็ราคาค่าจ้างนะครับเพื่อนๆ นะฮะ จะอยู่ไร่ละ 60 บาทนะครับเพื่อนๆ นะครับผม นาข้าวหอมมะลิแปลงนี้นะครับเพื่อนๆ นะฮะ ทั้งหมดมีอยู่ประมาณ 26 ไร่นะครับ ก็ใช้โดรนบินประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ ใช้โดรนมันดีจริงๆ นะครับเพื่อนๆ นะฮะ มีเวลาเหลือนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้พ่อน้องอิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ